ผมเคยทำสิ่งหนึ่งกับลูกศิษย์ผมที่เขารักกันมาลูกศิษย์ผมสองคนนี้เป็นลูกศิษย์ผมตั้งแต่ผมสอนเขาท่านไหนเขาเรียนปริญญาตรีนะเขาเรียนกันคณะอื่นที่ไม่ใช่คณะที่ผมเป็นอาจารย์สังกัดหรอกแต่พอเขาจบปริญญาตรีแล้วอย่างไรไม่ทราบเขามีความสุขที่จะมาเรียนปรัชญากับผมอีกก็เลยไม่เรียนต่อในสาขาตัวเองเรียนมาก็มาเลือกเรียนปรัชญากันทั้งคู่เลย และต่อมาเมื่อเขาตอนที่มาเรียนปรัชญาโทนั่นคือหมายความว่าผมก็รู้แล้วเขาเป็นแฟนกันมาผมยังแซวเลยว่านี่ที่มาเรียนด้วยกันเนี่ย <laughs> คิดจะแต่งงานกันตอนไปเรียนนักศึกษาปริญญาโทเลยหรือประมาณนี้ก็เป็นรับรู้ด้วยกันทั้งคู่นะแต่ขณะที่มาเรียนเป็นลูกศิษย์ผมชั้นปริญญาโทเนี่ย วันดีคืนดีลูกศิษย์ผู้หญิงก็มาร้องห่มร้องไห้กับผม แล้วก็แจ้งให้ทราบว่าแฟนนึงเป็นผู้ชายเนี่ย ไปมีผู้หญิงคนใหม่แล้ว ผมก็ ทำได้แค่ผมจำได้ว่าตอนที่เขามาหาผมน่ะนะผมไม่รู้จะทำยังไงเพราะเขานั่งร้องไห้ผมก็เลยทำได้แค่กอดเขาแล้วก็ร้องไห้ด้วย <laughs> คือเพื่อนเป็นคนพามาไม่ได้เขาเป็นคนพูดเองนะเพื่อนที่เป็นคนพามาบอกให้ผมฟังว่าเขาเนี่ยตอนนี้กำลังทุกข์หนักเพราะอกหัก ถูกแฟนทิ้งไปแฟนก็คือลูกศิษย์ที่ผมรู้จักดีอยู่แล้วแล้วเขาก็นั่งร้องไห้โดยที่ไม่พูดอะไรกับผมสักคำหนึ่งผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาก็เลยกอดเขาแล้วก็ร้องไห้พอผมกอดเขาแล้วร้องไห้เขาเลยหยุดร้อง <laughs> แล้วก็ยกมือไหว้ผมเช็ดน้ำตาแล้วก็ก้มลงกราบลาผมไปผ่านไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็กลับมาหาผม แล้วเขาบอกว่าวันนั้นไม่ตัวเองช็อก เขาบอกตอนที่อาจารย์กอดหนูแล้วอาจารย์ร้องไห้ด้วยเนี่ยหนู ช็อกเลยหายและหายไปเลยไอ้อาการเจ็บปวด <laughs> หายไปเลยเขาบอกว่าแปลกมากเลยเขาบอกว่ามันเจ็บปวดสุดแสนจะทานทนเลยนะครับแต่ตอนที่ผมกอดเขาและผมร้องไห้ด้วยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาช็อกเขาบอกเขาไม่เคยคิดเลยว่าผมซึ่งเป็นบุคคลที่เหมือนกับเป็นนึกถึงภาพนะเขาบอกอาจารย์เป็นบุคคลผู้ใหญ่และอาจารย์กอดหนู พ่อหนูยังไม่เคยกอดหนูแบบนี้เลยเขาบอก <laughs> ผมบอกว่าตอนที่คุณ ร้องไห้ต่อหน้าผมผมเจ็บปวดบอกไม่ถูกเพราะผมรู้จักคุณมาตั้งแต่และคุณรักกันมาตั้งแต่ตอนที่คุณเรียนปริญญาตรี คุณเรียนจบตรีแล้วคุณยังมาเรียนโทเพื่อหวังให้ผมเป็นครูต่อเพราะตอนที่คุณร้องไห้ผมรู้สึก เจ็บปวดไปด้วย ทีนี้พอเรานั่งคุยกันดีๆแล้วเขาเลยถามผมว่าผมจะมีอะไรแนะนำเขาไหมเขาจะปฏิบัติตาม ผมบอกไม่มีอะไรจะแนะนำ แต่มีสิ่งเดียวที่ถ้าทำได้อยากให้ทำ ก็คืออย่ารู้สึกโกรธเคือง แฟนของคุณอย่าทำเป็นอันขาดขอให้รู้สึกขอบคุณเป็นที่สุดที่เขานำเอาข่าวสารอันประเสริฐคือความหมายของความรักอันงดงามมามอบให้กับคุณรับอันนี้ไว้และเมื่อเขาจะจากไปก็ขอให้มีจิต รู้สึกดีกับเขา ถ้าจะอำนวยอวยพรเป็นถ้อยคำวาจาได้ก็อำนวยอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตให้เขามีความสุขในการครองชีวิตคู่ ถ้าทำความดีใดๆแล้วปรารถนาจะแบ่งปันให้ผู้อื่นก็ให้นึกถึงเขาเป็นคนแรกและขอให้เขามีความสุขความสำเร็จในชีวิต แล้วผมก็แนะนำอะไรก็มากไปกว่านี้นะ สุดท้ายเขาบอกเขาจะปฏิบัติตาม แล้วเขาก็ทำจริงๆด้วยนะตามที่ผมมารู้ทีหลังคือทีหลังมันมีเรื่องอีกเมื่อผ่านไปประมาณสักเป็นปีนะ เป็นปี ผมลืมเรื่องของเขาไปแล้วว่า เขาโทรศัพท์มาหาผมที่บ้านนะครับผู้ชายโทรมาไม่ใช่ผู้หญิงโทรมานะครับ บอกว่าเขาคิดถึงผมเขาอยากจะ ขอเวลาผมเพื่อจะไป เขาบอกเขาอยากจะเลี้ยงอาหารผม ผมบอกทำไปได้อะไรมาตรงนี้ตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าเขาคืนดีกันนะเขาบอกขออาจารย์ ให้เกียรติมาทานอาหารกับเขาสักมื้อหนึ่งเถิด ผมก็เลยบอกว่า เอาจะทำอะไรเป็นมีอะไรก็บอกไม่บอกตอนนี้แต่ขออาจารย์รับปากได้ไหมผมบอกจะให้ไปทานที่ไหนเขาก็เอ่ยชื่อร้านอาหารเขาเอ่ยชื่อร้านนั้นจีนที่มีชื่อของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะเอ่ยชื่อก็ได้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์เป็นร้านเจียทงเฮงซึ่งเป็นภัตตาคารจีนที่มีชื่อเชียงใหม่ผมบอกโอ้ยจะไปกินอะไรกันนักหนาก็กินร้านอาหารข้างทางก็ได้เขาบอกไม่ให้อาจารย์มาที่นี่อะไรเงี้ยนะสุดท้ายเราก็นัดหมายเวลากันว่าไปเจอกันที่ร้านอาหารนี้ ผมจำได้ว่าผมไปที่นัดหมายผมไปถึงก่อนวันนั้นฝนตกด้วย เพราะร้านนี้เนี่ยมันหาที่จอดรถลำบากผมเลยไปตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อจะมีที่จอดรถเมื่อผมจอดรถได้ผมก็เข้าไปข้างในไม่เห็นเขาผมก็มายืนรออยู่หน้าขณะที่ผมยืนรอยังฝนตกปล่อยๆ ฝนตกหนักแล้วก็ซาลงไปแล้ว ผมไม่รู้เขาจอดรถตรงไหนแต่ภาพที่ผมเห็นปรากฏต่อสายตาคือเขากางร่มผู้ชายเป็นคนถือร่มและผู้หญิงลูกศิษย์ผมที่เคยร้องไห้และผมกอดเขาเนี่ยอยู่ในวงแขนของเขาประคองกันมานึกถึงภาพนะครับสายฝนปล่อยๆแล้วก็มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับผู้ชายถือร่มมือหนึ่งและเอามือไปโอบกอดผู้หญิงและเดินกันเข้ามากึ่งเดินกึ่งวิ่งเพราะว่าร่มมันคงไม่สามารถกันฝนได้เขาไม่เห็นผมแต่ผมแอบยืนดูเขาอยู่พอนี้เขาเข้ามาในร้านอาหารและพอเขาเห็นผมก็ปิดร่มแล้วเนี่ย เขาเลยยกมือไหว้ผมแล้วบอกอาจารย์มานานผมบอกมานานแล้ว ผมบอกว่าเราไม่ต้องกินอาหารก็ได้นะผมอิ่มแล้ว <laughs> ภาพที่คุณแสดงให้ผมเห็นเมื่อตะกี้เป็นภาพที่ผมอิ่มใจเป็นที่สุด ก็บอกต้องกินมาแล้วต้องกินและที่นัดมากินอาหารกันเพราะอยากจะคุยอะไรแล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟังบนโต๊ะอาหารเนี่ยครับ ถึงเรื่องผู้ชายก็รู้สึกว่าเขารู้สึกผิด ผู้หญิงไม่ได้พูดอะไรผู้ชายเป็นเพราะเขาคงคุยกันแล้วนะครับและผู้ชายคงรู้จากฝ่ายผู้หญิงแล้วว่าผมเคยคุยอะไรกับเขา เขาบอกเขารู้สึกผิด เพราะว่าตอนนั้นเขายังเรียนหนังสือต่อไปเขาไม่ได้เลิกเรียนหนังสือนะครับเขารู้สึกแย่กับชีวิตช่วงที่ผ่านมา ที่ทุกครั้งที่หันมามองอดีตแฟน แล้วเขายิ้มให้ เขามีอะไรไม่รู้เป็นรังสีหรือรัศมีอะไรเนี่ยนะ ทำให้ฝ่ายผู้ชายเนี่ยเกิดความรู้สึกผิด และสุดท้ายก็มาขอโทษผู้หญิงว่าขอกลับฟื้นคืนดีกันอย่างเงี้ยนะครับฝ่ายผู้หญิงก็ไม่คุยอะไรแต่ผมหันไปยิ้มให้เขาแล้วผมบอกว่าแสดงว่าคุณตามที่ทำตามที่ผมแนะนำไปจริงๆเลยเขาบอกใช่ ความรู้สึกของผมที่บอกตรงนี้ก็คือผมกำลังจะบอกความรู้สึกอันหนึ่งนะครับว่าความรู้สึกที่ดีๆ ซึ่งมันเป็นความหมายในมิติที่เรารู้สึกได้ซึ่งความดีเนี่ยนะครับไม่เอาความโทษเอาความโกรธโทษเทมาเป็นตัวตั้งมันจะทำให้เกิดความหมายที่ดีเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกคนที่มีลูกมีหลานโปรดทำให้เขาเชื่อมั่นในความหมายนี้นะครับถ้าเราจะมีแฟนและสุดท้ายเราต้องแยกจากกันไปก็ไม่ใช่เป็นความผิดของใครคนใดคนหนึ่งให้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ต่อไปถ้าเราจะไปมีแฟนคนใหม่เราก็รู้สึกดีกับคนที่ผ่านไปที่เขาได้มอบบทเรียนบทที่1บทที่2ให้เราไม่เช่นนั้นเราไม่สามารถจะพัฒนามาถึงมีความรักที่เป็นอย่างนี้ได้ความรู้สึกแบบนี้เป็นความรู้สึกที่ ตอนเป็นแฟนกันนะครับต่อมาถ้ามาแต่งงานมาเป็นคู่ชีวิตและมีปัญหาขึ้นในชีวิตก็ขอให้ความรู้สึกดีๆนี้ยังคงอยู่อย่าให้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงขณะใดขณะหนึ่งนั้นมาทำลายและสุดท้ายกลายมาเป็นว่าชีวิตคู่ล้มแตกสลายนะครับขอให้พวกเราจงโปรดมีความเชื่อมั่นในความหมายนี้และผมเชื่อว่าความรู้สึกที่ดีๆความรู้สึกให้อภัยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจนี้แหละครับจะเป็นพลังที่จะฟื้นฟูจิตใจฟื้นฟูความหมายที่ดีงามซึ่งแตกสลายลงไปให้กลับฟื้นคืนมาได้ครับ